สวัสดีครับ ผมกายู เพื่อนรักนักสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์งานไม้ของคุณ วันนี้กายูจะมาสอนเทคนิคทำผลิตภัณฑ์งานไม้ อักษรมงคล ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนำภาพที่ลงพื้นที่ในชุมชนมา แล้ววาดลวดลายที่เกิดจากช่องลมของบ้าน หลังจากนั้นเราก็จะได้ลวดลายที่เกิดจากช่องลมของบ้านในชุมชนที่สวยงาม ขั้นตอนที่สอง หารูปทรงของผลิตภัณฑ์โดยนำภาพที่ไปถ่ายมุมอื่น แล้วหาจุดที่สามารถเป็นรูปทรง แล้ววาดออกมาโดยปรับสัดส่วนให้เหมาะสม หลังจากนั้นนำลวดลายที่ได้ทำในรอบแรกมาประกอบกันให้เป็นหนึ่ง แล้วปรับขนาดลวดลายให้พอดีกับรูปทรง ปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเอง ขั้นตอนที่สาม ปริ้นแบบออกมาขนาด เอ สี่ แล้วนำแบบที่ปริ้นออกมากับกระดาษลอกลาย และกระดาษขาวเทาหรือกระดาษแข็งก็ได้ เพื่อใช้เป็นแม่แบบวางประกบกัน แล้ววาดตามแบบที่ปริ้นออกมา เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำกระดาษขาวเทาออกมา ต่อไป นำคัตเตอร์มา ตัดตามลายที่วาดเอาไว้ เราก็จะได้แม่แบบออกมาแบบนี้ ขั้นตอนที่สี่ นำไม้ส่วนที่ตัดมาแล้วมาตั้ง แล้วนำแม่แบบมาวางบนไม้ หลังจากนั้น วาดตามแม่แบบ ให้เต็มบนไม้หนึ่งแผ่น ขั้นตอนที่ห้า เจาะรูตามช่องที่ต้องการฉลุทั้งหมด กายูมีวิดีโอให้ดูด้วยนะ หลังจากเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเริ่มฉลุกันนะครับ เดี๋ยวกายูจะเปิดวิดีโอให้ดูก่อนนะครับ อย่างแรกเราจะสอดใบเลื่อยเข้าไปในช่องที่เจาะไว้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เริ่มฉลุตามเส้นที่เราเขียนเอาไว้ทั้งหมด เดี๋ยวกายูจะให้ดูวิดีโออีกครั้งนะครับ เมื่อเราได้ชิ้นงานมาแล้ว เราจะมาขัดตามช่องเล็กๆของชิ้นงานโดยใช้เครื่องเจียสายอ่อนนะครับ ขัดเสร็จแล้ว เราจะมาขัดกับเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานมีความบางขึ้นและสวยงาม เดี๋ยวกายูมีวิดีโอให้ดูนะครับ เมื่อขัดเสร็จแล้วเราจะนำชิ้นงานมาทาทินเนอร์กำจัดฝุ่นที่เกาะบนไม้และยังสามารถรักษาสภาพของไม้เอาไว้อีกด้วย อีกทั้งเมื่อสกรีนสามารถล้างออกได้ง่าย อ่า ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ การสกรีน นำบล็อกที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มาวางตรงตำแหน่งที่ต้องการสกรีน ใช้สีสกรีนที่เตรียมวางเว้นขอบขอบบล็อก แล้วใช้ยางปาด ปาดให้ตรงบล็อกที่เตรียมเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นนำมาเป่าให้แห้ง เสร็จแล้ว แล้วสกรีนชิ้นต่อไป เดี๋ยวกายูมีวิดีโอให้ดูอีกนะครับ โอเค เมื่อสกรีนเสร็จแล้ว เราจะนำมาทาแลกเกอร์ เพื่อให้ชิ้นงานอยู่ได้ยาวนานขึ้น แล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้
ว้าว
โอเคนะครับ หลังจากได้ดูขั้นตอนการทำงานไม้ไปแล้ว เดี๋ยวรอบหน้า น้องกายูจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับน้องเซรามิกนะครับ บ๊ายบาย